ในปี 2557 นี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้กำหนดเป้าสินเชื่อจำนวน 130,000 ล้านบาท โดยยังคงมุ่งเน้นสร้างโอกาสให้กับคนไทย โดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อย ให้เข้าถึงแหล่งเงินกู้ที่อยู่อาศัยอัตราดอกเบี้ยต่ำ สำหรับไตรมาสแรก ธอส.จัดทำแพ็กเกจสินเชื่อบ้านสำหรับลูกค้ารายย่อยเสนออัตราดอกเบี้ยปีที่ 1 เท่ากับ 3.75% ต่อปี ปีที่ 2 อัตราดอกเบี้ย 4.975% ต่อปี ปีที่ 3 จนถึงตลอดอายุสัญญา กรณีรายย่อยสวัสดิการอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ MRR ลบ 1% ต่อปี และลูกค้ารายย่อยทั่วไป อัตราดอกเบี้ย MRR ลบ 0.5% ต่อปี วงเงินรวม 10,000 ล้านบาท โดยสามารถยื่นคำขอกู้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2557 และต้องทำนิติกรรมให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 เมษายน 2557 นี้ค่ะ